สวัสดีค่ะทุกคนน้องเมษาชื่อเด็กหญิงทิติวรดารุการนะคะ ชื่อเล่นน้องเมษา หนูอยู่อนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ หนูก็จะขึ้นปหนึ่งเพราะว่าหนูจะเป็นยานุบาลเลยนะคะ นะคะ แล้วหนูจะ มา ร้องเพลงคริสต์มาสนะคะ หรือว่าบวกเลขนะคะห้าบวก บวก หนึ่งห้าหกเจ็ดแปด เก้าบวกเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้หกนะคะ เจ็ดบวก สามได้ ได้ห้าค่ะ อันนี้ห้านะคะ กับลบห้านะคะ กับลบเจ็ดนะคะ เอ้ยกับลบหกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้เจ็ดนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ วันหลังมาพบกันใหม่ช่วยจดติดตามข้างไลค์คอมเมนต์เลยนะคะ ไปดูในโทรศัพท์อยู่ใน กอไก่นะคะ ไปดูเร็วๆเลยค่ะมันกำลังฮิตใหญ่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันหลังมาพบกันใหม่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ไปไหน